ครับไปดูตัวเลขที่ศบคเมื่อวานนี้เป็นกังวลและเราเห็นตัวเลขก็กังวลจริงๆ
ค่ะ
ผู้ป่วยโควิดของเมื่อวานนะฮะรายละเอียดวันนี้เดี๋ยวต้องรอแถลงแต่เมื่อวานใกล้จะหกหมื่นแล้วคนนะครับใกล้จะหกหมื่นคนเนี่ย
ใช่คนที่รักษาตัวอยู่ ห้าหมื่นเก้าพันสี่ร้อยเก้าสิบ รายค่ะ
นี่ฮะอาการหนักเนี่ยเท่าไหร่
หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบห้า รายจำนวนนี้ใส่เครื่องช่วยหายใจ สามร้อยหกสิบเอ็ด ราย
ผู้ป่วยรักษาตัวคือสะสมติดเชื้อเนี่ยห้าหมื่นเก้าเกือบเกือบจะหกหมื่น
ค่ะ
เราต้องหวังว่าจะรีบๆหายและคนที่ติดเชื้อเพิ่มในแต่ละวันมันน่าจะต้องลดลง
อืม
ขณะที่กทมยังเป็นจุดสำคัญเมื่อวานนี้ประกาศเป็นหกคลัสเตอร์ใหม่ในห้าเขตเฝ้าระวังในกทม
ค่ะ
โรงงาน ซี พี เอฟ ที่หนองจอกเจออีกแล้วนะฮะ
โรงงานกรีนสวิลล์ลาดกระบังโรงงาน Honda ลาดกระบังห้างย่านสยามสแควร์เขตปทุมวันอาคารสำนักงานให้เช่าเขตยานนาวาแล้วก็โรงงานฮงเสงการทอเขตราชบูรณะค่ะ
เมื่อวานนี้จุดสนใจข้อหนึ่งก็คือมันเข้ามาถึงกลางเมืองเพราะศบคแถลง แล้วก็มีกราฟิกให้เห็นนะครับว่าคลัสเตอร์แถวแถวสยาม
ค่ะ
ก็จะมีกลุ่มก้อนสามสยามก็คือสยามดิสคัฟเวอรี่สยามเซ็นเตอร์สยามพารากอนหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าคนสยามสแควร์สิบเอ็ดแล้วก็มีตึกสยามกิจอีกสี่รวมทั้งหมดหนึ่งร้อยสี่สิบสี่นั่นทำให้ทางกลุ่มสามสยามออกแถลงการเมื่อวานนี้เนี่ยน้องไบร์ท
แถลงการบอกว่าไม่ใช่เป็นการติดเชื้อในเวลาเดียวกันนะคะหนึ่งร้อยยี่สิบเก้า คนที่ว่านี้คือเป็นตัวเลขผู้ติดเชื้อตั้งแต่เมษายนค่ะแล้วก็บอกว่าจริงๆพนักงานในพื้นที่เนี่ย สามหมื่นห้าพัน คนดังนั้นถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์คนติดเชื้อคือ ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์
ก็คือประมาณว่าพบมาตั้งแต่เมษา
ค่ะ
มาจนถึงขณะนี้หนึ่งร้อยสี่สิบสี่สัดส่วนแค่ ศูนย์จุดสี่ ใช่ไหม
ใช่
จาก สามหมื่นห้าพัน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นแจ้งเข้ามาอย่างนี้ขณะเดียวกัน